สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตาม แม่จิตพี่น้อง แม่จิตฝันพี่น้องฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด ฝันแบบนี้เลขสิออกตัวนี้พี่น้องซื้อแบบไม่ต้องกลับแม่จิตบอกมั่นใจพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่จิตเพิ่นได้มาจากใดไปเลยค่ะ
อยู่นี่มันบ่ดกปานใด มันจะมันสิจับอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็ดกเติบอยู่จ้ะนี่
มันบ่หลายปานใด
บ่เป็นแซงเนาะ
อือ
ปีนั้นเป็นแซงเห็นแม่เอาไปขายวะ
หมากเป็นแซงเป็นแซงปีนี้มันบ่ปานใดก็ช่างมัน
งามคัก
มันดอกโทมลมโทมจังหวะลมมานั่นแม่
ลมพัด ลมมาหล่นแล้ว
ต้นอยู่หน้าบ้านน่ะมันมันดอกบ่มีลมเลยเดะนั่นมันเลยสู่ทางจับ
อันนั้นอก อันนั้นอกร่องบ่แม่นติแม่
อันนี้อันนี้มะม่วงน้อยบ่จ้ะ
ม่วงน้อย
อันนี้ม่วงน้อย แต่ว่าหน้าบ้านอกร่องแม่นบ่
แม่บ่ทันได้กินยาลืม
อือ
กินข้าวแล้วพัดบ่ทันกินยา
อย่าฟ้าวกินฝันให้ก่อนได้ยินว่าฝันพากันตั้งกล้องแล้ว
เห็นเวียกจนลืมกินข้าวกินน้ำ
แม่นอนนารึนอนบ้าน
ยา
นอนบ้าน
ฝันนี่ อันเลขออกห้าหนึ่งเลขบ้านแม่น่ะถูกบ่สองงวดพู้นเดะห้าหนึ่ง
อืมบ่ได้ถือบ่ได้ซื้อบ่ได้สนใจหยัง
อืม ตาพัดผ่าตาพัดผ่าตัดมาเป็นจั่งใดแม่
เป็นจั่งใดเป็นนอนบ่ฝันบ่หยัง
อืม
บัดนี้
บ่ดีขึ้นบ่
โอ้ ดีขึ้นอยู่ข้างข้างผ่าใหม่นี่บ่เจ็บบ่ปวด
สรุปแล้วแม่จิตเหลือนมสองเหลือบ่เหลือจักข้างเลยแม่นบ่นมแต่กี้ตัดข้างหนึ่งบัดนี้ตัดอีกข้างหนึ่ง
แต่ บ่เหลือแต่ข้าง แต่ข้างตัดก่อนนี่มันยังเจ็บอยู่
อืม
เพราะว่าเขาหยิบมันเลยเจ็บ มันเป็นแผลเป็นมันเลยเจ็บ มันจ่องกัน
เอาอะไรอัน อันรอบสองบ่ได้เย็บติจ้ะ
บ่ บ่ได้หยิบ เพิ่นเอาพลาสเตอร์ติดไว้ซื่อซื่อ
อ๋อ
อ้าว
มันเลยเชื่อมกันเลย มันเลยบ่
อืม
มันเลยบ่มีหยัง บ่มีรอยตัดไหมตัดหยังอันนี้มันจะตึนตึนมันตึน
อืม อืมๆมันตึงๆเนาะเวลามันเซาแล้วเนาะ
เขาหยิบ อืม มันสิแดงเรื่อยเรื่อยก็เอายาใส่เอา
อืม
แต่ว่าเพิ่นนั่นตรวจแล้วแหละเพิ่นว่าบ่มีเชื้อ เชื้อข้างนี้ก็บ่มีเชื้อข้างนี้ก็บ่มี
อืม
บัดนี้เพิ่นเอาอยู่ใต้นี่ไปตรวจอีกก็บ่มี เพิ่นเลยบ่ให้เข้ายา
อืม
บ่ได้เข้ายาแต่ว่าเราก็เฮ็ดเวียกได้ ผมก็บ่ได้โลนแม่นบ่แม่
เฮ็ด อืม เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าหั้นระวังเอาแดดอย่าไปตากมันเพิ่นบอกอยู่
บ่ให้ตากแดด
เพราะว่าเชื้อเรามัน
ค่อยเฮ็ดเอาบ่เฮ็ดหนักเกินไปแม่นบ่
อืมมันกระจายเร็ว มันเป็นนำต่อมน้ำเหลืองถามเพิ่นแล้ว
อืม อ๋อ เป็นนำน้ำเหลือง
แม่น
แม่เป็นคนน้ำเหลืองบ่ดีบ่คะ
จักแหล้ว เพิ่นว่ามันขึ้นนำต่อมน้ำเหลือง
แสดงว่าเป็นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม
มันเรา ร่างกายเรามันบ่มีแนวยั่งเลยเดะคันเราเกิดคำว่าเป็นมะเร็งเลือดเรามันบ่มีภูมิต้านทานเลย
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่
อืม จ้ะ
เลือดเราบ่มีภูมิต้านทาน กินดู๋ดู๋เอาเพิ่นบอก สิให้เราแข็งแรงกว่าคนปกติสิให้เราอยู่ดีดีคือคนทั่วไปบ่ได้เพิ่นว่า
อืม
เราต้องกิน กินพุกิน กินเข้าไปเพื่อสิสร้างเซลล์เพื่อสิสร้างหยัง
กินหยังกินแนวบำรุงบ่
กินอาหาร กินข้าวก็ได้ กินไข่ก็ได้กินหยังก็ได้
อื
กินเลยผลหมากรากไม้หมู่นั้น
ม อืมบัดแม่จิตว่าเป็นคนบ่มักกินบัดพี่น้องมีแต่คนมักเวียกเฮ็ด
กินดู๋คือกัน อือแม่ก็กินดู๋เอา
กินอยู่บ่ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันเดะนี่พวกหนูเลยตั้งกล้องฝันจั่งใดแม่
แม่ฝันว่าอั่นผู้ใดบุเขาเจ้าว่ามาพี่มาพี่ว่าซั่นก็เลยย่างเข้าไปเป็นคือดงดงระแนงนี่ล่ะ
จ้า
ย่างไปแล้วบัดนี้ อันมึงเอาบ่เห็ดพุ่นน่ะเห็ดว่าซั่นอุ้ยเห็ดตายเบื่อว่าซั่นแม่ว่านั่นขวัญแม่นั่นน่ะว่าน่ะ
จ้า จ้า จ้า
โอ้ยก็ย่างไปเบิ่งใกล้ๆแน่ว่าซั่นบาดนี้ย่างไปเบิ่งใกล้ๆแม่นๆอยู่อันเขาสิเห็ดตายเบื่ออีหลีอยู่แต่ยุ่มหนึ่งบาดนี้มีแต่เห็ดขอนขาวงามคัก
อืม
ฟ้าวเอาฟ้าวล่าวเอาแต่ว่าบ่มีแนวใส่บ่มีแนวหอบบ่หอบบ่หยังเอามือสองมือเลยโจมมาจั่งซี้ล่ะ
อืม ฝันดีแท้
โจมมาเอ้ามันก็เห็ดกินที่เนาะว่าซั่นเอามาให้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็เลยว่าเออเห็ดกินนั่นล่ะว่าซั่นก็เลยเอามาเลยส่ำนั้นแหละฝันส่ำนั้นแหละก็ตื่นเลย
ได้เขียนเลขไว้บ่ฝันว่าได้เห็ดหลายหลายนี่
บ่บ่ได้เขียนหยังแล้วก็บ่ได้นึกไว้ฝันว่าเจ้าของสิฝัน
อืม
แต่ว่ารอบนี้ฝันว่าไปเอาไปเอาเห็ดจั่งใดจั่งฝันจั่งซั้น
จับสองมือเลย
หอบเอาสองมือใส่กันแบบนี้ล่ะแม่ก็เลยตื่นขึ้นว่าอิบ่แม่นเลขสิเบิ้นติแม่เลยว่าจั่งซี้
เอ้า ถ้าแม่เคยฝันเห็นเห็ดมันมาหยังเลข
ก็มาหานั่นแหล้ว
บ่มีเจ็ดบ่
บ่
ห้าห้าบ่
อืม
เอ้าคือเป็นจั่งซั้น
อา บ่แม่นห้าห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าห้าบ่แม่ เห็ดแหม
มือห้าเนาะเฮ็ดเจ็ด
มือก็หาเห็ดก็หาแล้วคันแม่ฝันน่ะ
บ่
อืม
อืม คันนนทิยาฝันนี่ห้าเจ็ดเลยพี่น้องอืม
แต่คันฝันเห็นพ่อใหญ่เหวนี่ก็เอาเจ็ดใส่
อื
แต่ว่ามันบ่บ่บ่พ่อใหญ่เหวบ่มี
ม
อืม
ฝันเห็นแม่ใหญ่อ่อนก็เอาเจ็ดใส่
ถ้าตีเลขสามตัวแม่ตีตัวใดแม่
หาสามโตพู้นแหล้ว
แม่ พี่น้อง
เอาง่ายๆโลดเด้อ
เอาแบบพี่น้องบ่ต้องกลับเลย
ห้าห้าห้าอืม ซื้อแบบบ่ต้องกลับอืม
ห้าห้าพู้นแหล้ว
ห้า
ถ้านนทิยาตีนนทิยาสิตีเจ็ดห้าห้า
เอาเจ้าเขียนลง
ห้า
บ่แล้วแม่ก็หาอยู่แล้วถ้าแม่ฝันเองผู้
ไป ของไผของมัน
อื
อื่นฝันบ่ได้เกี่ยวกับแม่
อืม
ม
ถ้าแม่เป็นคนฝันนี่แม่แนะนำหาเลยดิ
อืม
โอ้ ค่ะเลขสองตัวก็ห้าห้า
ห้าห้าเลยแหล้วบ่ต้องกลับแล้ว
แล้วหนูสิหนูสิเขียนว่าอันนี้แม่กิ๊บตี
ผู้ใดผู้ใดกลับตับแตก <laughs>
อันนี้นนทิยาตีห้าเจ็ด
อืมอันนั้นอันนั้นเอฟอันแอดมินตีให้
เออ อืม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 
ห้าเจ็ดนั่น
อันนี้นนทิยาตีห้าเจ็ดแม่
แต่แม่ฝันนี่แม่ว่าคันเห็ดเห็ดมันสีขาวกับมันก็เป็นเห็ดแบบเดียวกันเบิดแม่
แม่จิตตี
อืม
มันบ่แม่นเห็ดหลายอย่างแม่คันฝันเห็นเห็ดเห็นเห็ดละโงกนี่แม่ก็สิเอาหกใส่อยู่
อืม อืม
เพราะว่าเห็ดละโงกเป็นน้ำหกแม่ฝันน่ะ
อืม
อันนี้เห็ดขอนขาวแม่
จ้ะ
คันแม่ฝัน ฝันเห็นเห็ดยามใดมันสิมีห้า
มีหานั่นแหล้วแม่ฝัน
อืมฤทธิคนบ่คือกันเด้อพี่น้องฝันแต่มื้อใดนี่แม่
บ่บ่คือ ฝันขึ้นก่อนนั่น
อืม
ตื่นขึ้นก็นั่งคิดอยู่เอ้า
มันฝันคืนวันพระซ้ำติ
จักวันหยังแล้วปฏิทินก็บ่มีให้เบิ่งอยู่เรือน
ก่อนไปหั้นวันพระอืม
แม่น
หอบเอาสองมือเลย
หอบสองมือแบบนี้แทนที่สิเอาเสื้อโซนเอาก็บ่โซน
จ้ะ
เอามือเฮ็ดจั่งซี้มาย้านมันเหี่ย
ก็เลยตีห้าห้า
ก็ตีห้าห้าเลยแหล้วห้วยบ่เลขสิเบิ้นตัวนี้เอามือกับมือใส่กันซั้นดอกเห็ดก็ห้าซั้นดอก
อื ม ก็บ่แน่เดะเนาะ เลขบ่เลขบ่เบิ้ลหลายงวดแล้วเนาะ
ซื้อง่ายๆเนาะ อิหยังมันก็ออกได้เบิดเลขคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ฝันน้อยๆส่ำนี้บ่
ส่ำนี้แล้วก็ตื่นขึ้นเลย
โอ๊ยคันได้เขียนเลขไว้หนูว่าได้ได้เฮ็ดเนี่ยอาจ
ได้เห็ดก็ได้เลขนั่นแหล้ว
คิดว่าเลขอาจจะเข้าแต่ว่า
แม่ก็เลยบ่ได้เขียนหยังไว้แม่
บ่ได้เขียนเลขไว้
แม่นแม่บ่ได้สนใจ
บ่มีเลขในใจ
บ่บ่ได้คิดเรื่องเลขนอนซุมื้อนี่ <laughs> บ่หัวซาหยัง
ก็ ก็เลยตีเป็นห้าห้าพี่น้อง
ก็เลยตีเอาแต่เลขเจ้าของฝันว่าเอ้าตื่นขึ้นมาเอ้าฝันว่าหอบหอบเห็ดแบบนี้ต้องหาหาเด้อว่าซั่นมือก็หาอยู่แล้วว่าซั่น
สองมือก็สิบ่เป็นสองห้าห้าบ่แม่
เออก็แล้วแต่เราสิเอาใส่ไป
อืมแต่ว่าแต่ว่าแม่ตีห้าสามโต
สองมือ หาสามตัวเลยแหล้วแม่
เลขที่ออกห้าห้าห้าป้าตัว
<laughs> พี่น้องว่ามันบ้านเลขที่ห้ายายนกน้อยเด้ <laughs> คือสิมาหา
ออกได้บดนอเลขแม่กูมือนึง
อ้าวแม่จิตแล้วว่าแล้วฝันแบบนี้เลขมาหาแล้วว่าหาสามโตเลขค่ะเลขสองเลขสามโตเป็นหาสามโตเลขสองโตเพิ่นตีห้าห้าแต่ว่านนทิยาตีห้าเจ็ดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะนะคะมาลุ้นนำกันผู้ใดสิตีถูกหรือตีผิดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแม่น้องระดาว่าห้าห้าห้า
เลขออกห้าห้าสามตัวไปซื้อไม่ต้องกลับผู้ได้กลับ
ตองห้าน่ะมัน
ออกโลด
ตับแตกเลยพี่น้อง
บ้านเลขที่ยายนกน้อยเนาะ
อืม
เลขมันเด่นหยังบ่แล้วเดี๋ยวนี้เราเบิ่งในโทรศัพท์อยู่
อืม วันนี้เลขออกวันอาทิตย์
มันต้องเด่นแปด
วันอาทิตย์จะมีวันอาทิตย์จะมาแปดแต่เก่าเด้แต่ว่าทำไมนี่มันสิมาตัวใดบ่มีไผรู้
ซึ่งเล่นแปดเด่นเก้าแล้ว แต่ว่าแม่ แม่คิด แม่คิดไว้ว่ามันสิเบิ้ลเก้าบ่ศูนย์เก้าเก้าแม่ว่านี่นี่เพราะว่าวันอาทิตย์แม่ว่า
อืม เก้าเก้านี่คนก็บ่ค่อยมักเลขเก้าเก้าเลขศูนย์ศูนย์ออกยามใดคนบ่ค่อยถูก
นั่นแหละ อืมคนบ่มักนี่แหละอันคนบ่มักนี่แหละมันมักออกน่ะแม่ว่า
แม่นคือ
อันห้าสี่คาดบ่คิด
ห้าสี่ก็บ่คิดคิดมักแล้ว
บอกเป็นเลข
ห้าสี่นั่นมันแม่เห็นอยู่เลขมาหากับมาสี่เอ้ามันสิบ่มาห้าสี่ติเอาหากับสี่ใส่กันแม่นโปะเลยผัดบ่เอาใส่บัดนี้ผัดคิดซื่อๆเจ้าของก็บ่ซื้อ
ห้าสี่บ่ออกโดนแล้ว
แม่น
หนูก็ว่ามันเป็นเลข
ห้าห้าก็บ่ออกโดนแล้วเด้อ
เป็นเลขออกยากออกอีหลี
ห้าห้ามันเคยออกล่างอยู่ดิ
ก็บ่แน่เดะเลขเลขมาหาหลายงวดแล้วมาหาหนึ่งแล้วก็มาหาศูนย์แล้วก็มาหาหนึ่งแล้วก็มาหาสี่สามงวดสี่งวดแล้ว
ห้าสี่ ห้าศูนย์ห้าสี่ปีนี้หามาดู
หัวที่มา
อืมคันมางวดนี้ก็สิสามงวดสี่งวดห้างวดละ
เมื่อที่บัดนี้
อืมร้านเพิ่นมา
เอาแม่บักพริก
มาเอาพริกข้าวโพดนะคะ
บักพริกเอาแม่ไปกินบ่เอาหมดก็เอาแบ่งเอาไปกินบ่
เด้เพิ่นเก็บให้อยู่
จ้ะ
เอาละติ
อ้าวขอบคุณแม่จิตหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เห็ดเต็มมือนะคะเพิ่นตีห้าห้านะคะนนทิยาตีห้าเจ็ดใช่บ่ใช่เราก็มาลุ้นนำกันนะคะ
คันกำแบบนี้ก็ยังว่าเก้าหาดิเนาะกำออกมาอันนี้เอามือส่วนใส่กันแบบนี้
อืม
ที่แม่นะแป้ง
ก็บ่แน่สองมือเนาะ
เฮ็ดจั่งซี้แหม
อืมอืม
สองมือ
โจมมัน
แล้วก็แม่ก็เลยคิดว่าเป็นห้าห้า
อืม
อืม
สองห้าห้าก็ได้แล้วแต่สิใส่
ใน ในฝันคือสิหยุมเอาหยุมเอาย้านคนมาญาดเนาะ
เออ
<laughs> หนูคิดว่าหนูสันนิษฐานถึงความเป็นจริง
อัน มันก็จั่งเป็นจุ้มเป็นจุ้มว้าดเห็ดแมวซั่นเอาเอาบัดนี้เอากองกองแบบนี้แหละอันนี้ก็เลยเอามือเฮ็ดจั่งซี้เอามาเอาออกมาเลยหม้องออกมาก็ออกมายากยากเป็นเหวเป็นห้วยเป็นอิหยังย่าง
อืม อื
อืม
ยาก
ม
ย้านเห็ดเหี่ยก็พ้องนี่แต่ว่าจบเจือบ่เหี่ย
เคยเห็นแต่ว่าสันนิษฐานในความเป็นจริงไปพ้อเห็ดหมู่ใหญ่ๆนี่ฟ้าวได้ย้านคนมาเห็นนำย้านเขาเจ้าญาด
ย้านเขาเจ้ามาเห็น แต่คันคันบ่มีแนวได้แม่บ่เอาเดะเห็นก็บ่เอาคันในฝันน่ะบ่เอาหยัง
อา
คันคันแม่ซื้อบ่ถูกก็เลขพ่อใหญ่เหวเข้าความหมายของมัน
บ่
แม่น
อืม
ก็เลยถามว่าเจ้าปล่อยเลขไป
ทันได้ปล่อยเนาะหนูบ่ทันมาจักเที่ย
เลาเลยว่าทันละปล่อยว่าซั้น <laughs> ข้อย
พวกหนูบ่มาจักเที่ยเดะ
ข้อยฝันว่าได้เห็ดบ่เว้าให้เลาฟังดอกบ่ได้เว้าให้เลาฟัง
สิมามื้อใดก็ฝน อืม สิมามื้อใดก็ฝนตกเลยบ่ได้มา
เมื่อคืนนี้เลาฝันเลาเว้าให้แม่ฟังอยู่
อื
มื้อเช้านี้
ม
เลาฝันนั่น
เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เลาอยู่
เลาฝันเป็นตาย้านตั่ว
จ้ะอาขอบคุณแม่จิตรหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
เลาฝันเห็นเลือด
เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่จิตรนะคะ
จ้าโชคดีสุผู้สุคนเด้อให้ร่ำให้รวยเบิดซุคน ปีใหม่แล้วบ่ทันละพ้อหยังอยู่ความโชคความหมานก็ได้